สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสไล
สบายดีมาเด้อกินข้าวนำกัน
โดยสบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อทุกคนทุกคนเนาะ สกึมหาหมองตั้งกล้องก่อนบันสกึมลืมอยู่รถพ่อพี่น้องค่ะตั้งกล้อง ขอโทษขออภัยอ่ะดึงเด้อพี่น้อง ถ้าหากเธอรู้แล้วเตยขอโทษเด้อเอสละ เบิ่ง เห็นอยู่บ่บัด อะเกยอย่าหัวดี สะบัดคักแทน พี่น้องมาได้กินข้าวทำกันมาได้หามุมก่อน
กินข้าวอยู่สองคน
ตาย สไลด์ บ่เห็นซ้ำบัด บ่คือเขาตั้งอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งกินเด้อมันสิขาดตอน
บอกสิไปเอาไม่ได้ไปอยู่ค้าต้องกล้องน้ำมันบ่เพ่
มันสิไปต่อคลิป บ่อยู่นี่ก็ได้นี่
มัน
เออเยี่ยมนี่นี่อยู่นี่ก็ได้นี่นี่
ได้บ่
ได้มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อบัดสุขุสุคน กินข้าวน้ำกัน
เอามันจ้ะ
อยู่สองคนมันนี่กะเบาเขามีกะเบา ก็สลายมือเนาะพี่น้องเนาะ กะบูว่าสิได้มาหรือบ่ได้มาเนาะทางเบาเขามีก็ได้ เอ้ยตอนลายก็ได้ ทางบ้านก็ยากเหลือเกินเพิ่นว่า เอ้าข้อยสิจังได๋บาด
ตกตก
กล้องตกลงนี่ก็แปลว่าบ่ได้กิน เออดีมากเท่าไร ดีๆอ่ะกินน้ำกัน มาพี่น้อง เดี๋ยว เอฟ ซี เบิ่งก่อนมันจะได้เห็นไก่ลืมกล้องอยู่ลุมมา ซุปเห็ดกับ ลาบปลาพี่น้องเอ้ยซุปเห็ดกับลาบปลา เทียสะบัดนอดับบัดกินเลยเนาะบัดนี้ ลืมขาตั้งกล้องอยู่รถพี่น้องเอ้ย เลยต้อง ใส่อันนั้นตั้ง ที่ฮัดลงไปเอาพี่น้องเอ้ยมันอยู่ลืมดู น่ะ ไอ้เนาะโทรมาบ่ะเฮ้ยไปเดี๋ยวไปทิชชู่ อืมบ่บ่บ่นี่ ใส่ไปหน่อยเลยมันประหยัดไง <laughs> ทิชชู่ก็ต้องประหยัดเลยต้องใส่มือละอันพอ เพิ่นว่า มาเด้อ เอฟ ซี ประสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเนาะสองคนมื้อนี้ อยู่สองพี่น้องก็คิดฮอดเท่า พามีเนาะ เอื้อยขายสามห่อห้าร้อยแปดสิบบาทคือเก่าถ้าเอื้อยสิขายหน่อยเอื้อยก็เอาสามห่อมาหารให้ห้าร้อยแปดสิบบาท มันถึงจะได้ขายเท่านั้นราคาขายหน่อยนะแต่ราคาขายส่งนะมันขึ้นสุดหนึ่งหาสี่ร้อยแก๊สหนึ่งสองหมื่นสี่ ขึ้นทั่วประเทศทั้งไทยทั้งลาว ขึ้นทุกหม่องทุกบ่อน บ่แม้แต่เฮาผู้เดียวพอนางบีปรับราคากาแฟมานะ เล่นนี่กะ แม่อยู่ในเธอแลนด์เนาะเพิ่นโทรมาหลีน้ำสะพิมพ์เนาะ กะลมกันอุ้มอุ้มได้สองคนจุกัน อุกแล้วภาวนาซอยกันเนาะสไลด์เนาะ
โอเค
ย่านแต่แบบว่าเพิ่น สิได้เข้าห้องผ่าตัดนะนะพี่น้อง สิได้ผ่าอีกครั้งหนึ่งนี่ตายสิบ่ตายซะบ่ เป็นได้สไลด์เขาเอิ้นหยังเกาะไก่หยังเกาะนี่
ไก่ใต้น้ำ
ไก่หยังเกาะ
ไก่ใต้น้ำ
บ่เคยกินแต่เคยเกิดอันนี้ป่นเห็ดเฟืองพี่น้องเอ้ย สามบาทบ่สามสิบบาท
เก้าบาท
อืม
ปลาดุกก็เก้าบาทบ่
เป็นหยัง อืม
บักลายหนึ่งเนาะ
อืม ซื้อข้าวประมาณเบิดสองร้อยบาท
หืม ร้อยเศร้า
อืม
ร้อยเศร้าบาท
อันนี้ก็สามบาท สามสิบห้า ห้าสิบ <laughs> สองร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าบาทน้ำน้ำกิน เจียวนะมันบูดหรือมันยิง
ซื้อได้กับเขา
ชื่อก็ หลังมอ เพิ่นขายให้เด็กน้อยมหาลัยกินเนาะ
แม่ ก็เลยถือ
อืม
กับเขาวก็แซ่บ
มาเด้อ พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศ กินข้าวนำกัน อันนี้เป็นซุปเห็ด แซ่บ เห็ดเฟือง
คิดว่าว่าที่สิมากินน้ำ
อืม
ซื้อซะบักหลายเลย
เรื่องว่า เอฟ ซี อ่ะ ว่าเรื่องน้องพิมพ์อ่ะ ว่ามาหลาย ว่ามาหลายในคลิปนะวะ บอกกินแล้วโลเลคันหมอบ่สั่งอันนี้ก็ถามหมอเดี๋ยวคุณพี่น้อง ถามคุณหมอคุณพยาบาลอะไรเพิ่นให้กินได้บางอย่างเนาะกับบริเพชรบริอาหารรสจัดดอก ซื้อในโรงอาหารอันโรงพยาบาลเนาะ เฮ็ดขาย รสบริจัดเด้อพี่น้องเด้อพอดีกิน ไก่ใต้น้ำบัดนี้โอ้สั่งเป็นหาเคยได้ยินแต่เกิด จะใส่ยังก่อน
ตำพริกแกงเครื่องเทศ
อืม จำเบ็ด ป่นปลาทูปลาดุกไปกินผักมันคือแซ่บเนาะผัก ผักพวก
ชาวบ้านเขาเอิ่น อบไก่
อบไก่
เอาไอ เอาไก่ใส่หม้อหนึ่งเลยแล้วเอาน้ำขึ้นไว้ทั้งเทิงนะเขาเจ้าเอิ่นไก่ใต้น้ำ
อืม ไก่อบ อบฟาง
อบหม้อหนึ่ง
อืม
บ้านเขาเอิ่นอบเนาะ
อืมไก่อบฟาง อืมแซ่บเลยนะแจ่วแจ่วสองพันปีพี่น้อง ซื้อได้สองทิศแล้วบ่จ๊ะ
เป็นอาทิตย์ แต่มือเขาไปกินแล้ว
มาจำกินคือเก่าได้เซ้ยพี่น้องเอ้ย ตำมะฮุง
แต่มือเขากินลำหุ่งอยู่ท้ายรถ
ตำมะ <laughs> บอกเทว่าตำมะฮุงเลยมือดำ อืม อร่อยกินเบิดละ
มันชุกมันก็เลยอยู่ได้โดน
อืม
ใช่ไหม
กินบ่เบิดมื้อพอดีบวช ก็สิซื้อหลายพี่น้อง บางมื้อก็คืออยากกินข้าว บางมื้อก็บ่ได้คืออยากเลยพี่น้องมัน มาอยู่นี่จำเจมันเป็นโรคซึมเศร้าเลยเนาะสลายเจ้าบ่ มื้อกินข้าวบ่แซ่บ อืม ก็มัดผมงามกว่า เดี๋ยวละผมเนาะ อ่ะพี่ได้ คอยว่าได้ ย่องกันได้ปะเนี่ย นั่งไปนั่งมากันย่องกันเลย
บอกความเร็วว่าบ่ต้องแกงน้ำมันมาหลายเด้อ
เอาพอดีกินก็พออืม
เสียดายเนาะ มาก็มันบ่มีตู้เย็นแช่เลย
อืม เลยฮะ โทรมาจากเนเธอร์แลนด์โทรมาหลินน้ำดีดีเพิ่นกะ สงสารผู้ป่วย อือหือ ข่าวข้างบน กงเขาในขาแม่ คืนนี้เพิ่นอดขอแรงเพิ่นว่าสิอดได้นางกึมกระเถอะถ้าเสียยักษ์บัด
เด็กก็บ่พากันลุกกิน
อืม แม่ใบ อืม เดือดซาลาวะ เขาเอื้อบ่ให้น้องเมื่อบ้านเยี่ยมบ้านก็คือเอื้อเห็นแก่โตหรอวะ น้องจากเมื่อกับเมื่อซาแล้ววะ
อืม
ก็บ่ว่าดอก เขาเมื่อแบบ ก่อนน้ำมันรถเที่ยวไปเที่ยวมากับเบิดละ สามพัน ไปมานะกลับไปกลับมานะสอนอะไรก็เลยบ่อยากเบื่อ ได้ยินข่าวนางพิมพ์บ่อยากดีก็แห้งบ่อยากเมื่อ แล้วบัดนี้ คุณ ผมจะแชร์ให้คนขอนแก่นรับรู้ให้หมดว่าไม่มีประโยชน์ที่ช่วยพวกนี้เพิ่นว่าแจ็คผู้ใดมาคอมเมนต์โอ้ยเอาแต่สิเว้าอุกเนาะสไลด์ผู้เพิ่นซอยเหลือเพิ่นก็บ่ได้เว้าอีสังดอกผู้เพิ่นมีมาแซะก็อึดอยากโอ้เมื่อยแซะลงไปโลดเมื่อยเมื่อยเมื่อยสิตอบบ่ได้ซอยก็ยังมามาหาเว้าใส่กันเจ็บเส้นประสาทเบิดผลประโยชน์จังได้เขาซอยเขาซอยเอาบุญบัดทีบัดแดนนักเรียนคีย์บอร์ดอือหืออร่อยมากไข่กระบอกบะหมี่ให้แซ่บกว่า
เนาะ
อืมเพื่อแบบให้หมูดูดนิ้วให้เบิ่งอีกได้
อืม
<laughs> แซ่บบ่กึ่งแซ่บตามเห็ดเฟืองพี่น้องอร่อยมากทุกคนพลาดภาวะเนาะนอนดีๆผัดคุณหมอยเข้าไปผ่าตัดด่วนตายได้น้องเฮาคือมือไหนนะ
อืม
เอาอะไรน้องพิมพ์ไหน
สิบ่มีหยังดอกมั้ง
อุ๊บขาอะไรทั้งอือหือเออซาร่าเนาะเบิ่งคลิปตอนนางต้องตรงเป็นไก่ต้นอะไรแต่ซอยยังไปเนาะมันจะว่าไปกวดอะมะเร็งขั้นสุดท้ายนะเพิ่นก็เลยแบบว่า
ขาเพิ่นบวม
ฮะ
ขาจนบวมแล้วลงลงแข้งลงขา
อืม แบบมีลูกน้อย
อืม
เอื้อยสลาไปเบิ่งคลิปแล้วอีสงสารสงสารแล้วว่ะอีตนลูกเพิ่นใหญ่อะ ชิมสิไก่อบฟางเป็นยังไง กินละคำหนึ่งแซ่บ อืม นัว
ดี
อืม
ฉันหิว
เป็นยัง
ฉันยังหิวอยู่
หิวตัวเด้อฮะ
อืม
บาบัวไล่มาเห็ดไก่อบฟาง มาเด้อพิซซ่า พี่พิซซ่าเอโลอะไรไอโลพิซซ่าโอ้ย ไม่หักอยู่สวิตเซอร์แลนด์ อยู่เนเธอร์แลนด์
แต่ว่าเอื่อยหิวข้าว
เมื่อสุขุสุคนมากินน้ำกัน อร่อยมาก พี่อีสังกอโทรมาครับ ลืมชื่อละ พี่ยัง
ตอนไหน
ต้องไปห้องหมอ
อันไหน
เอ้า เราโทรมาหลินน้องพิมพ์กินเนี่ย
จักจำชื่อเราบ่ได้ ชื่อหยังพี่ฮ้อนพี่หยังเอื่อย
อีสังกอ ไปกับพาตัดหลายเถื่อได้ ผมบอกให้สบายผมป่วย
พี่เกสรหรือพี่หยัง
อืมพี่เกสรใช่ไหม ผ่าตัดหลายเถื่อกัน หัวใจ เพิ่นบ่มีลูกนะ ญาติเพิ่นเสียไปอยู่เมืองไทยอยู่ในเนเธอร์แลนด์ เฮ็ดห้านนวดผัวก็เป็นเจ้าของเองก็เฮ้ยเท่านั้น
ไฟแนนซ์
อืม มันเป็นมีเงินพี่น้อย ความสุขเพิ่นคือการทำบุญช่วยเหลือคน เพิ่นว่า ตายกลับไปนั่นบ่ได้เพิ่นว่า สุดยอด เสียงรถพยาบาลมา วีบอวีบอ อืม แซ่บ
คิดฮอดสาวหลาย
คือสิบ่ได้มาง่ายเด้อหมู่เพิ่นบ่สำบาย อืม กลับมาอยู่เลยกะ กินสบายสบาย
อืม อยู่นำกันก็พอได้เว้าหยอกกัน
อืม
ได้เว้านัว <laughs> เวลาเมื่อน่ะคิดฮอดก็ยังบอกอยู่ เมื่อบ้านเป็นตะว่างตะเวงเด้
อืม
ยังเป็นอะไรเด้ ยังว่าเมื่ออยู่นำลูกก็ยังโอ้คือคิดฮอด ซุมเอื้อยแท้วะ
แบบไปทำงานเนี่ยค่ะ
ไปทำงานก็พ้อหมู่ก็อยู่นำหมู่มันก็ไคแน่
อืม
คันเมื่ออยู่บ้านแล้วจักมันเป็นอะไร
มันไปเฮ็ดหยังเนาะ
อยู่แล้วบ่มีเวียกเฮ็ดกระโปรงเก็บเป็น
อืม
เฮ็ดงานไปลืมๆไปแน่อยู่ผู้เดียวเฮ็ดงานก็คือจังว่าไคแน่แหละ
หาจิโร่ไปขาย
อืมอยู่ไสล่ะ
ไปขุดเอา
ปีนี้ยังกิโลยังบ่ได้ตายจักโต
อืม บ่ได้ตายไปมันยัง
บ่ทันได้กิน
เป็นหยังคือบ่ได้กิน
โอ้ยไปเอาเวลาไปหาซื้อเลย
อืม ซื้อเอาบ่มีเนาะ
มีอยู่แต่บ่อยากซื้อนะ
มันแพงเนาะ
มันพอหาได้ก็อยากหาเอาเอง
อืม เว้นนี่ พากันซื้อตำบักตองมากินในห้องได้อย่าผัวเผ็ดเผ็ด
เอ้ยว่า เอ้ยเว้าว่าสิเมื่อว่าสิ อันนี้อีกแล้วบ่
สิเป็นอีกแล้วติ อุกเด้ เรามีอุกเด้
เออ พกไปถาสาธุ
อืม
อย่าได้พาเด้อ
คันหมอสงสัยนี่ขอย่านขาเลยข่อย เนาะ
บ่ได้พาเลย
อืม
นอนบ่หลับดอก
คันหมอเราสงสัยแล้วข่อยอุกท้า
เพิ่นว่าสิไปไปส่องตอนจักโมง
จ้ะแล้ว ข่อยย่าน
ทุ่มสองทุ่มบ่
เลิก คือมื้อน่ะ
สี่ทุ่มบ่
อืม โอเคพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้กดไลค์กดแชร์กด ติดตามคอมเมนต์นะ ว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่ให้กำลังแรงใจตลอดมานะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สาวกึ่มกับสไลด์กับสิริขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี ปิดไฟนี้ไหม โอ้ย